คืนเสาร์เขย่าขวัญเรื่องท้าทายบ้านร้างผีสิง เรื่องนี้เป็นเรื่องของต้นนักศึกษาชั้นปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถบชานเมืองต้นอาศัยอยู่หอใกล้กับมหาวิทยาลัยคงเพราะเป็นช่วงวัยรุ่นรักสนุกกลางคืนก็จะจับกลุ่มขับรถไปเที่ยวกับเพื่อนๆเป็นประจำต้นเล่าว่าคืนหนึ่งหลังจากเที่ยวกลางคืนก็เมากันพอสมควรวันนั้นไปกันสี่คนมีผมหน่องตีและแพรแฟนของตีผมก็เสนอไอเดียขับรถไปสำรวจบ้านร้างกันต่อเพราะจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่เป็นบ้านร้างที่ค่อนข้างมีคนพูดถึงกันเยอะและพวกผมก็เคยขับรถผ่านกันอยู่เป็นประจำทุกคนก็เห็นดีเห็นงามพวกเราก็เลยขับรถไปกันครับพอไปถึงบ้านหลังนั้นก็จอดรถลงกันมาไม่ได้ดับเครื่องโดยความที่ตอนนั้นเวลาก็ตีสองครึ่งได้แล้วกับบรรยากาศที่เย็นและเงียบกริบมืดสนิทมีเพียงแสงจากไฟหน้ารถและไฟฉายสองกระบอกที่เตรียมมาเท่านั้นทุกคนก็ดูไม่คึกเหมือนตอนอยู่ในรถแพรเริ่มใจคอไม่ดีและพูดขึ้นว่า
จะดีเหรอวะ เรากลับกันเถอะ
ผมเลยบอกว่าไหนๆก็มาแล้วลองเข้าไปในบ้านนิดเดียวก็ยังดี จากนั้นผมกับหน่องก็เดินผ่านทางเดินที่เต็มไปด้วยหญ้าคาเข้าไปที่ประตูบ้านด้านในโดยที่ตีกับแพรก็เดินตามมาห่างๆผมบิดลูกบิดประตูแต่เปิดไม่ได้เพราะมันล็อกอยู่จากนั้นหน่องก็เดินอ้อมไปข้างตัวบ้านเห็นมีกระจกหน้าต่างแตกอยู่จึงส่องไฟฉายมองเข้าไปในบ้าน ตอนนั้นที่ผมเห็นคือหน่องวิ่งหน้าตื่นกลับไปที่รถทันทีเลยครับผมเลยอยากรู้ว่ามันไปเจออะไรเข้าจึงได้เดินไปดูที่หน้าต่างบานนั้นเช่นกันเมื่อส่องไฟมองเข้าไปสิ่งที่ผมเห็นคือผู้หญิงในชุดคลุมท้องสีขาวผมยาวรุงรังยืนอยู่ตรงสุดห้องขณะที่ผมพยายามมีสติและมองอย่างละเอียดว่าไม่ได้ตาฝาดไปหน้าผู้หญิงคนนั้นก็พุ่งมาอยู่ตรงหน้าต่างข้างหน้าผมแล้วผมลองลั่นและวิ่งไปที่รถอย่างที่ไม่คิดชีวิตตีกับแพรก็ตกใจวิ่งตามผมมาทันทีพอขึ้นรถผมออกตัวทันทีแต่รถก็ไปได้ไม่ไกลก็ต้องติดขัดและหยุดลงเหมือนกับติดอะไรสักอย่างอยู่ที่ช่วงล่างไม่รู้พวกผมก็รีบลงมาดูปรากฏว่าที่ล้อรถมีเส้นผมยาวเป็นก้อนพันล้อเต็มไปหมดพวกผมก็รีบดึงมันออกแล้วก็ขึ้นรถไปต่อ เมื่อมาถึงใกล้ๆทางออกซอยพวกผมทุกคนเห็นเหมือนกันหมดครับคือผู้หญิงผมยาวยืนหันข้างอยู่กลางถนนและค่อยๆหันหน้ามาทางเราตอนนั้นผมตัดสินใจขับรถตรงผ่านร่างของเธอไปเลยโดยไม่เลี้ยวหลบครับซึ่งก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับจนวันรุ่งขึ้นตอนเช้าพวกผมไปทำบุญที่วัดทันทีแล้วเราก็ได้มาคุยกันถึงสิ่งที่เห็นแพรเล่าว่าตอนที่จอดรถหน้าบ้านก่อนจะลงแพรเห็นเป็นเงาผู้หญิงอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองแต่พอลงจากรถมองไปก็ไม่เห็นแล้วและตอนที่ขับรถผ่านผู้หญิงคนนั้นแพรเห็นชัดเลยว่าเป็นเงาของเธอผ่านเข้ามาในรถและผ่านไป ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินอย่างนั้นก็ขวัญกระเจิงกันเลยครับ แต่ทำไงได้ล่ะก็เจอกันมาแล้วอะเนาะ นี่แหละครับเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบไปลองของนะครับ ถ้าเจออะไรแบบนี้ต้องมีสติแล้วเอาตัวรอดให้ได้นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะผิดพลาดไปเกิดอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตกันหมดเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใจไม่ถึงจริงอย่าไปลองอะไรพวกนี้เลยครับ เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยาวมากนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ตรงใจรู้สึกน่ากลัวมากๆ เพราะตอนที่ผมเคยไปสำรวจบ้านร้าง ผมก็เคยคิดอยู่ว่าถ้าเจอแบบนี้จะทำยังไง โชคดีที่ไม่เคยเจอครับ แต่อย่างเรื่องนี้เจอจังๆอย่างนี้ เป็นผมผมก็ช็อกเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องอะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่อง The Ghost Infinity ของผมไว้ด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะมามอบความหลอนให้กับเพื่อนๆแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ คืนเสาร์เขย่าขวัญครับ